สวัสดีครับ 안녕하세요 ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูไวยากรณ์ภาษาเกาหลีกันต่อนะครับอ่าดูประโยคนี้ก่อนนะครับ 이 사람은 누구세요 นะครับ 이 사람은 누구세요 นะครับ 이 사람 แปลว่าคนนี้ใช่ไหมครับ ส่วน 누구 ครับผม 누구 คือใครนะครับ 이 사람은 누구세요 คำนี้นะครับจริงๆมีความหมายเหมือนกับคำถามว่า 이 사람 นะครับ 이 사람은 누구 อ่า 누구예요 นะครับ 이 사람은 누구예요 นะครับ มีความหมายเหมือนกันเลยนะครับ แต่มันต่างกันตรงที่ไหนเอ่ย มันต่างกันตรงที่คำว่า 누구세요 นะครับ เป็นคำที่สุภาพมากกว่านะครับ 누구세요 นะครับ เป็นคำที่สุภาพมากกว่านะครับ 이 사람은 누구세요 ก็มีความหมายว่าคนนี้คือใคร คนนี้เป็นใคร เหมือนกับ 이 사람은 누구예요 เลยนะครับอ่าเรามาดูนะครับวิธีการใช้ 이세요 หรือว่า 세요 นะครับอ่าเราก็จะใช้คู่กับอ่าเราก็จะใช้คู่กับคำนามนะครับ เราก็จะใช้คู่กับคำนามนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีคำนามว่า อาบอจีนะครับ อาบอจีนะครับ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะครับ ก็จะเป็น เซโยนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคำนามนั้นครับ ไม่มีตัวสะกดนะครับ เราจะใช้คู่กับ เซโยนะครับ ส่วนสมมติครับ ซอนแซงนิมนะครับ ซอนแซงนิมนะครับ ก็จะเป็น 이세요 นะครับ 이세요 นะครับ หรือว่าคำนามนั้นครับผมมีตัวสะกดนะครับ เราก็จะใช้คู่กับ 이세요 นะครับ 이세요 นะครับอ่า ซอนแซงนิม 이세요 นะครับ อาบอจีเซโยนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูประโยคตัวอย่างนะครับ ประโยคตัวอย่างนะครับ A พูดว่า 이분은 누구세요 이분은 누구세 누구세요 นะครับ คนนี้คือใครนะครับ เขาชี้ไปที่คนนี้นะครับ คนนี้คือใครนะครับ B ก็ตอบว่า 우리 아버지세요 우리 아버지세요 นะครับ ก็คือพ่อของพวกเรานะครับ หรือว่าตัวนี้ครับ 이분은 우리 어머니세요 이분은 우리 어머니세요 นะครับ ก็คืออะไรครับ คนนี้คือแม่ของพวกเรานะครับคนนี้คือแม่ของพวกเรา ก็เป็นประโยคที่สุภาพกว่า ถ้าสมมติว่าเราใช้คำว่า 이 사람 ใช่ไหมครับ 이 사람은 어머니 우리 어머니예요 นะครับอ่าตัวนี้นะครับ ถ้าเราใช้ประโยคที่อ่ากึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะครับ สุภาพน้อยกว่านะครับ ก็จะเป็น 이 사람 นะครับ 이 사람은 นะครับ 이 사람은 우리 어머 니 예요นะครับ 이 사람은 우리 어머니예요 เหมือนกันครับในประโยคที่สองครับ 아버지는 회사원이세요 아버지는 회사원이세요 ก็แปลว่า พ่อเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ซึ่งเป็นคำสุภาพนะครับ แต่ถ้าเราอยากใช้ปกตินะครับ ก็จะเป็น 아버지는 회사원이에요นะครับ 아버지는 회사원이에요นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 이세요 กับ 세요 นะครับ ก็เป็นรูปแบบที่สุภาพขึ้นของ 이에요 แล้วก็ 예요 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะครับ เห็นไหมครับ วิธีการใช้ 이세요 นะครับ ก็คือใช้คู่กับคำนามที่มีตัวสะกดนะครับ เช่น 이분은 삼촌이에요 อ่า 이분은 삼촌이세요นะครับ ก็คืออะไรครับ คนนี้เป็นคุณลุงนะครับ คนนี้เป็นคุณลุงนะครับ หรือว่า 선생님이세요 선생님이세요นะครับ 선생님이세요นะครับ ก็คือเป็นครูใช่ไหมนะครับ 선생님이세요นะครับ เป็นครูใช่ไหมนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่มีตัวสะกดครับผม เราก็จะใช้แค่ 세요นะครับ เช่น 이분이 아버지세요 이분이 아버지세요 คนนี้คือพ่อนะครับ 이분이 어머니세요 이분이 어머니세요 คนนี้คือแม่นะครับ คนนี้คือแม่นะครับอ่าเรามาดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวฉันสมมุติว่าเราคือคนนี้ใช่ไหมครับอ่าพ่อนะครับ พ่อเห็นไหมครับ เขายกตัวอย่างให้ว่า우리 아버지 성함은 성함นะครับ เป็นคำสุภาพของคำว่า이름นะครับ เป็นคำสุภาพนะครับ우리 아버지 성함은 제임스 고들이에요นะครับ ก็คืออะไรครับ พ่อของฉันนะครับ ชื่อพ่อของฉันชื่อว่าเจมส์โกลเด้นนะครับอ่า우리 아버지는 의사세요นะครับ우리 아버지는 의사세요นะครับ 쉰두 살이세요นะครับ 쉰두 살이세요อายุห้าสิบปีนะครับ อายุห้าสิบสองปีนะครับ อายุห้าสิบสองปี สมมุตินะครับ ว่าถ้าเราจะใช้คู่กับ선생님บ้างนะครับ เราจะบอกครับว่าคนนี้คือครูนะครับ 이 อะไรครับ 이분은 우리นะครับ 선생님 이세요นะครับ ก็คือคนนี้คือครูของฉันใช่ไหมครับ คนนี้คือครูของฉันนะครับ หรือว่าใช้เป็น 제ก็ได้นะครับ 제 선생님이세요นะครับ คนนี้เป็น roommate ครับถ้าคนนี้เป็น roommate ล่ะ เวลาที่เราใช้คำสุภาพนะครับ เราจะต้องใช้กับคนที่อายุมากกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้น roommate นะครับ น่าจะอายุเท่ากับเรานะครับ เราก็จะใช้คำปกติแทนนะครับ เป็น 이 사람은 제 룸메이트 예요 นะครับอ่า 이 사람은 제 룸메이트예요 นะครับ ต่อไปครับ 반 친구 นะครับ 반 친구 ก็คือเพื่อนร่วมชั้นนะครับ เราก็บอกว่าอะไรครับ 이 사람은 제 반 친구예요 นะครับ 제 반 친구예요 นะครับนะครับ เวลาที่เราจะใช้ 이세요 นะครับ ใช้กับ 아버지 ใช้กับ 선생님 ก็หมายถึงคนที่เราให้เกียรติเขานะครับ อายุมากกว่าเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้คำปกติอย่างเช่น 예요 หรือว่า 이에요 ก็ใช้กับเพื่อนหรือว่าคนที่อายุไม่ได้ห่างกันมากนะครับ โอเคครับผม ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับว่า 이세요 กับ 세요 ใช้ยังไงครับ อ่าใช้มีความหมายว่าเป็นหรือว่าคือนะครับ แต่ในรูปแบบของคำที่สุภาพมากๆ จะใช้กับผู้ใหญ่นะครับ จะใช้กับผู้ใหญ่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ 오늘 여기까지 마치겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณครับ.